ถอนฟันวิธีการถอนฟันจากเชือกครับเอ้าถ้าดึงเร็วอ่ะมันจะไม่เจ็บแต่ถ้าดึงช้ามันจะเจ็บหนึงถึงเร็วแล้วนึงปุบโอ๊ยคุอโง่านไปจ จะหาเดี๋ยวไยหาตรนไหนไหนอหรอันหายจะเป็นแบบนั้นแหละห้ันย้ายขวนยไม่มีจิดอยู่ที่ได้เลยเอาไปใชยปันร้ไปเลยเฮ้ยอเจอแล้วอไรตัวอ่ะ เห็นเลือดไม่ได้เดี๋ยวอ้วกโอ้โอ